ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ คลิปนี้ก็มาเจอกันหลังจากที่หายไปนาน <laughs> เออที่หายไปนานนี่ไม่ใช่อะไรนะครับผมพอดีช่วงนี้งานประจำของผมนี่ค่อนข้างที่จะ เยอะ นะครับเพื่อนๆ เออคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูเตาเผาถ่านนิดหนึ่งนะครับผม เอออันนี้ก็เป็นเตาเผาถ่านที่มันแอบติดนะครับผมเพื่อนๆ ก็นึกว่ามันจะดับไปแล้วล่ะ แต่มันแอบติดกลับมานะครับเพื่อนๆเนาะ อันนี้ก็เข้าวันที่สองแล้วนะครับที่ ที่มันแอบติดนะนะ <laughs> เออผมจุดมันคืนวัน เอ่อคืนวันอาทิตย์นะครับตอนเย็นวันอาทิตย์ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นตอนเย็นวันอังคารนะครับเออก็สองวันพอดีเนาะ ก็มาดูมันตอนประมาณสักเที่ยงเที่ยงนะครับวันจันทร์ เช้าวันจันทร์นะครับ มันก็ ไม่มีควันออกนะครับเพื่อนๆเนาะ แต่พอมาดูมันเนี่ยเย็นวันอังคารนะครับก็มีควันออกมา <laughs> เอออย่างที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยแหละ ก็คิดว่ามันน่าจะติดตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะเนาะ ก็เป็นธรรมดานะครับสำหรับเตาเผาถ่านเนาะ เออ มันก็มีแอบติดกันบ้างแบบนี้แหละ <laughs> นะครับเพื่อนๆแต่ตอนนี้ก็คือน่าจะยังไม่ได้ติดอะไรมากมายนะครับเพื่อนๆเนาะ ด้วยเหตุผลอะไรนะครับดูจากควันนะครับเพื่อนๆควันไม่ได้พุ่งรุนแรงอะไรเท่าไหร่นะครับ เนาะ การที่ควันมันออกเอ่อ ค่อยๆออกแบบเนี้ยนะครับก็คือเตามันเพิ่งเริ่มติดนะครับอุณหภูมิก็ไม่ ยังไม่สูงเท่าไหร่นะครับ ถ้าเตามันอุณหภูมิสูงแบบ สูงเต็มที่นะควันมันจะพุ่งมากกว่านี้นะครับรุนแรงมากกว่านี้เนาะ เออนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เผาถ่านแล้วเจอควันแบบนี้ก็ ก็ถือว่าเตาของเราติดแล้วนะครับแต่ยังติดไม่ดีเนาะ ก็อาจจะ ยังไงล่ะ เอ่อเปิดหน้าเตานะครับ เอ่อเปิดช่องลมหน้าเตาก็คือของผมมันจะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยช่องอากาศเข้านะครับ ก็อาจจะต้องเปิดตรงนี้ให้เยอะขึ้นหน่อยนะครับเพื่อนๆเนาะ ถ้าเตาของเพื่อนๆมีลักษณะควันแบบเนี้ยนะครับ ลอยเอื่อยๆไม่ได้พุ่งรุนแรงนะครับ เออ ก็เป็นประมาณนั้นแต่ของผมนี่ อันนี้คือผมต้อง ต้องปิดลงอีกนะเพื่อนๆ เนาะ อันนี้ถือว่าเปิดรูไว้ค่อนข้างที่จะ เอ่อยังใหญ่อยู่นะครับเพื่อนๆเนาะ รูตรงเนี้ยที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยนะครับ เออ แต่ก็ จริงๆแล้วถ้าควันมันเป็นอย่างนี้นะ ควรที่จะเปิดรูตรงนี้เพิ่มนะครับเพื่อนๆให้อากาศไหลเข้าดีๆก่อนเนาะ แต่ผมอ่ะมีปัญหาอย่างหนึ่งคือผมไม่ค่อยได้มาดู <laughs> นะครับ เออ ก็เลยต้องเอ่อทำให้รูมันเล็กๆเข้าไว้นะครับ เนาะ อีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆที่ทำให้ควันมัน ลอยแค่นี้นะฮะ ออกไม่เยอะนะ ก็ด้วยเหตุผลที่ว่าไอ้ เมื่อคืนนะครับฝนมันตกเนาะดูรอบๆเตาเนี่ยเปียกหมดเลยนะครับ พอเมื่อคืนฝนมันตกเนี่ยนะแล้วมันมาโดนไอ้เนี่ยเขาเรียกว่าหลังเตานะครับ เออ หลังเตาของเราเนี่ยนะซึ่งหลังคามันพังไป <laughs> นะครับเนี่ยหลังคามันขาดไปนะฮะ เป็นเอ่อผ้าอะไรผ้ากระสอบเนาะ เอ่อมวนละห้าร้อยนะครับผ้าบูชีตนะ ผมเอามันมาทำหลังคามันก็มีอายุการใช้งานนะถ้าตากแดดก็แค่ ฤดูกาลเดียวมันก็ไปแล้วนะครับ นี่ก็ครบอายุมันมันก็เลยขาด นะครับเพื่อนๆ พอมันขาดอย่างเงี้ย เมื่อคืนฝนมันตกก็ลงหลังเตานะครับ ก็คือลงตรงนี้แหละตรงที่ผมถ่ายเพื่อนๆดูเนี่ยแหละ พอฝนมันลงหลังเตา เนาะ มันก็เปียกนะครับหลังเตามันก็เปียก เอ่อเตาก็ต้องสูญเสียความร้อนเพื่อระเหย เนาะเพื่อระเหยน้ำที่มันเกาะอยู่หลังเตานี่ออกนะครับ ทำให้เตาของเราเนี่ยอุณหภูมิมันลดลงนะครับ พอเตาอุณหภูมิลดลงเนี่ย ไม้ที่มันจะเกิดปฏิกิริยานะที่จะกลายเป็นถ่านนะ อุณหภูมิมันก็ไม่พอนะครับ ที่จะเกิดปฏิกิริยากลายเป็นถ่านนะเตามันก็เลยต้องวอร์มตัวใหม่นะครับก็คือทำความร้อนขึ้นมาใหม่ นะ เออ พอทำความร้อนขึ้นมาใหม่ปั๊บเนี่ยเนาะ ไอ้มันก็จะเผาไหม้ไอ้ไม้ที่อยู่ ด้านหน้าเนี่ยก็คือไม้ที่อยู่โซนแถวๆเนี้ย ใกล้ๆช่องลมเนี่ยนะครับ จะเผาไหม้ไม้ตรงนี้ไปนะ แล้วก็ไอ้ควันที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็เกิดจากกระบวนการกลายเป็นถ่านของไม้ที่อยู่ใกล้ๆด้านหน้าตรงนี้นี่แหละนะครับเนาะไม้ที่อยู่ข้างหลังยังยังไม่ใกล้นะครับถ้าลักษณะควันแบบเนี้ย ยังไม่ใกล้เคียงที่จะเป็นถ่านเลยนะ น่าจะยังมีความชื้นสูงอยู่ด้วยซ้ำ เนาะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับสำหรับพฤติกรรมของเตาเผาถ่านเนาะ เออ เอ่อควันแบบนี้นะครับเพื่อนๆจริงๆแล้วก็ดักเอาน้ำส้มควันไม้ได้นะครับ อืม เนาะแต่พอดีของผมนี่โพสต์ขายไปยังไงก็ไม่มีคนซื้อ <laughs> นะครับ ก็โอเคก็ไม่เป็นไรนะฮะ เออไม่ซื้อก็ไม่เป็นไร บ้านผมก็เป็นสวนอยู่แล้วเดี๋ยวผมไว้ใช้ในสวนก็ได้นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ทักมาได้เนาะ นะครับ ก็คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ก็ได้ นะครับถ้าอยากได้น้ำส้มควันไม้นะ เออ คือตอนนี้มันขายไม่ได้นะครับตั้งแต่ผมผลิตมาเนี่ยผมยังขาย ขายได้ไม่ถึงเอ่อยี่สิบลิตรมั้งเนาะน้ำส้มควันไม้เนี่ยนะครับ แล้วก็ มันมีมากพอที่ผมจะใช้ในสวนอยู่แล้วนะครับก็เลยไม่ได้เก็บเนาะ ก็เป็นอย่างนั้นนะครับแต่ถ้าควันแบบนี้เพื่อนๆอยากเก็บน้ำส้มควันไม้เอาไปใช้ เอ่อหรือเอาไว้ขายอย่างเงี้ยเก็บได้แล้วนะนะครับเออก็คุณภาพก็ ยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับกลิ่นยังไม่แรงนะ เออ แต่ก็จะมีความใสนะครับเออ ถามว่าเอาไปใช้ได้ไหม <laughs> คุณภาพไม่ดีมันก็ใช้ได้นะเพื่อนๆเออแต่ส่วนผสมก็อาจจะต้องแบบ เจือจางลงหน่อยนะครับน้ำส้มควันไม้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ป้องกันนะเพื่อนๆดับกลิ่นได้ดีมากนะครับเพื่อนๆเนาะแล้วก็ใช้ป้องกันแมลงนะ ถ้าแมลงมันเต็มอยู่อย่างเงี้ยนะโดยเฉพาะพวกเพลี้ยเนี่ยน้ำส้มควันไม้เอาไม่อยู่นะครับ เนาะแต่ฉีดป้องกันตั้งแต่เนิ่นๆอย่างเงี้ยมันมันก็ช่วยได้บ้างนะครับ โอเคเนาะเพื่อนๆมาเจอกันให้หายคิดถึงเฉยๆนะคลิปนี้นะครับหลังจากหายไปนาน เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรแจ่มๆก็จะเอามาฝากเพื่อนๆอีกนะครับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนครับ